เราก็ทำหน้าที่ลูกที่ดีมันถึงจะถูก นั่นพระพุทธเจ้าบัญญัติไม่ให้ทำชั่ว นั่นน่ะ ให้ทำแต่คุณงามความดีสร้างสมแต่คุณงามความดีอบรมบารมีของตัวเองให้เข้าสู่มรรคเข้าสู่ผลเข้าสู่มรรคเข้าสู่ผล การไม่ทำบาปทั้งปวงการทำกุศลนั้นถึงพร้อมเนี่ย การชำระจิตใจให้สะอาดหมดจดนะ แล้วจะว่าไงอ่ะ นี่ถ้าเราไปผิดพระวินัยเล็กๆน้อยๆนี่แล้วไปเล่นการเมืองเป็นยังไงนะเอ้าเราพิจารณาดูดิ เราก็เห็นอยู่นี่ แต่พระเราเขาไม่ยอมนี่ก็เป็นประชาชนคนหนึ่งก็มีหน้าที่ที่จะพูดได้มันจะเป็นเสียหายอะไรวะอ้าว มันก็ไม่ได้เสียหายอะไรหรอกแต่ว่ามันเพศของสมณเพศมันไม่สมควร พูดบ้างก็เป็นพูดเล็กๆน้อยๆเพื่อยังสติพวกเราชาวพุทธยังสติคนในประเทศชาติให้สามัคคีกันแค่นั้น นั่นพูดได้แต่พูดเพื่อความสามัคคี ไม่ใช่พูดเพื่อแตกแยกสามัคคีกัน ไม่ให้เข้าข้างฝ่ายนั้นฝ่ายนี้ นั่นไม่เข้าข้างฝ่ายหนึ่งฝ่ายใด ให้เข้าข้างตัวบทกฎหมายนั่นให้อยู่อย่างนั้น ด้วยความเป็นธรรมอยู่อย่างนั้น นั่นแหละเป็นธรรม ถ้าเราเข้าข้างฝ่ายหนึ่งฝ่ายใดเราก็เป็นธรรมทันทีนั่นเรื่องของเรื่องมัน มันก็เป็นหน้าที่ เพราะเราเป็นคนในประเทศชาติคนหนึ่งมันก็ถูก แต่ว่าทำยังไงเราความสามัคคีจะเกิดขึ้นได้ แม้พระพุทธเจ้านี่ก็เป็นคนในประเทศชาติพระองค์ก็ยังไปห้ามอยู่นั่น ในสมัยที่พระเจ้าวิทูลที่จะไป ถล่มกรุงกบิลพัสนั่นเห็นไหมล่ะ นั่นหรือเวลาที่อะไรล่ะ เวลาที่ไอ้ อะไรนะวงศาคณาญาติของพระองค์ ที่แย่งน้ำกันที่ทะเลาะเบาะแว้งกันพระองค์ก็เข้าไปห้ามอยู่นั่นนะจะว่าไง มันก็มีอยู่นั่นน่ะ ก็ไม่ได้ว่าใช่ไหมล่ะแต่ว่าในบางครั้งมันเกินไปมันก็น่าเกลียด เดี๋ยวเขาก็จะค่อยๆมาด่าเราอีกนะ เขาว่าไปยุ่งกับทางโลกอีกนะอ้าว ไปยุ่งกับทางโลกทำไมเราไม่ได้ยุ่งกับทางโลก นั่นน่ะ เราเห็นพระไปทำลายโลกทำลายประเทศชาติบ้านเมือง นี่ โดยเปรียบอะไรเขาเรียกว่าอะไรล่ะ เหมือนกับเป็นโจรปล้นประเทศชาติเอ้าฟังงี้นะใครจะว่าไงเราก็ว่าไปนะเราคิดของเรางั้นนะ เหมือนกับโจรปล้นประเทศชาตินะ เขาทั้งกล่าวเขาทั้งไหว้นั่นเห็นไหมล่ะเป็นมหาโจรใหญ่เลยเป็นมหาโจรปล้นประเทศชาติบ้านเมือง ปล้นศาสนาไม่พอยังปล้นประเทศชาติบ้านเมืองนั่น จะให้เรานิ่งดูดายอยู่มันก็น่าเกลียดใช่ไหมล่ะ ถ้าเรานิ่งดูดายเฉยไม่พูดไม่จาอะไรเลยก็แสดงว่าหลวงปู่หลวงตารูปนี้เป็นมหาโจรเหมือนกับหมูนั่น นี่บทบาทมันจะลงกันมันลงอย่างนั้นนะ นี่เราก็พิจารณาไตร่ตรองของเราอย่างสมบูรณ์บริบูรณ์เราพูดเพื่อความสามัคคี ที่ทำที่วินัยนั่น เราไม่ได้พูดออกจากธรรมจากวินัยนี่ถ้าพระออกจากธรรมจากวินัยเราก็บอกว่าทำไมจึงไม่เคารพพระพุทธเจ้าบ้างนะ ทำไมจึงเป็นพระหน้าด้านนั่น มันถูกไหมล่ะเราพูดเพื่อความสามัคคีนี่ พุทธเจ้าบัญญัติเรื่องธรรมเรื่องวินัยก็เพราะความสามัคคีของพระเรา มันก็เหมือนตัวกฎหมายอย่างนั้น ใช่ไหมล่ะถ้าเคารพพระพุทธเจ้าก็จบแค่นั้นมันก็ไม่ยุ่งเหยิงวุ่นวายอะไรนะลูกนะ อันนี้เหมือนปล้นศาสนายังไม่พอจนมหาโจรปล้นประเทศชาติด้วยให้เขากราบให้เขาไหว้ให้เขาทำบุญกุศลกับตัวเองก็ได้บุญมากได้อานิสงส์มากนั่น เห็นไหมล่ะ พระพุทธเจ้าไม่ได้บัญญัตินี่เราที่อื่นศาสนาอื่นเราก็ไม่เข้าไปก้าวก่ายแต่นี่คือศาสนาพุทธนะ พูดถึงนี้อย่างนี้เราเป็นศาสนาพุทธไม่ใช่เหรอยิ่งพุทธศาสนากำลังเจริญอยู่ในประเทศไทยนี่นะมันเจริญแบบไหนนะเอามาพิจารณาดูเอานะ นั่นต่างๆไปก็ต่างอยากทำบุญใช่ไหมล่ะ